1 1 2 3 4
สูงกว่านี้
เก็บพัดไปด้วย
มีระบบไฮดรอลิกด้วยเหรอ
มันมีพัดอัน
โอ้เก็บพัดติดมาหนึ่งอัน มีพัดติดมาอันหนึ่งอ่ะ เห็นไหมอ่ะ พัดติดกับไอ้พรมแดงอ่ะ
เยี่ยมค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
3 4 3 4
สวยงามมาก ซึ่งเจ็บตีนนิดหน่อย
1 1 2 3 4
ดังๆลูก กรี๊ดแม่กรี๊ดแม่กรี๊ดแม่
ขวัญเมืองขอนแก่น
ขวัญเมืองขอนแก่น
เรางามสมเป็นแหล่ง
ช้าช้าๆลูก
มอดินแดงพร้อมเพียงแรงภูมิใจ
พร้อมเพียงแรงภูมิใจเปรียบแล้วก็ปานวิมานลา
ช้าช้าๆลูก
ชื่นราตรีที่
อย่าเร่งมาก
สันมาได้
เมื่อคำนึงซึ้งในหทัยไฟฝัน ขวัญชาวมอดินแดง
ขวัญมอดินแดง
ไม่เคยแห้งแล้งเพราะแรงใจมัน
เพราะแรงใจมัน
กาลพฤกษ์งามนั้น
พฤกษ์งามนั้น
อยากยืนเป็นขวัญน้อมชีวันบูชา
น้อมชีวันบูชาดังไม้ยืนต้น คนแห่งแรง
ขวัญชาวมอดินแดงล้นอุราสามัคคีกันไฟฝันศรัทธาทั่วแดนฟ้าแห่งเรา
ไฮโซมากเลยอ่ะ น้องเก่งจังเลย
ศาสตร์รัก สมัครไมตรี น้องพี่วิทยา ใต้ประภาขอนแก่น นุ่มนุ่มนุ่มแช่ดับนุ่ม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 แช่ดับแช่ดับนุ่ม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 
<laughs>
คือแดนสุขสัน ผูกพันรักไมตรี สามัคคีคงมัน สีงามสง่าเด่นอยู่ในนภาสวยผุดผ่อง มองยังไงต้องเฝ้าคะนึงถึงใจ ไหนจะเท่าเลย เรามาสุขใจกัน เกี่ยวพันของวิญญาณ เรามารวมใจกัน ผูกพันรักไมตรี สามัคคีคงมั่น เป็นวิมานสถานสถิต เราได้ร่วมจิต ของใจคิดแค่หนึ่งถึงขอนแก่นเรา ดุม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  ชาดา ดุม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  ชาดาดาดาชาดา ดุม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 
ใจเย็นน้องใจเย็นไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่มีผลค่ะไม่มีผล
ใต้ร่มจำปา รวมใจวิทยาตราตึง รังบนจำปาคนหนึ่ง ผู้เหลือสายซึ้ง วิทยาขอนแก่น เลิกใจ โบกลมพลิ้ว
โบกลมพลิ้ว
ว่าผิวสวง
ว่าผิวสวง
สิ่งเราหวง
สิ่งเราหวง
เหลืองประดับดวงใจ
มันดีเอาตอนนี้แหละเข้าใจไหม
ดวงใจ
ชื่อเราหรือ
ชื่อเราหรือ
เรื่องลือไกล
เรื่องลือไกล
ว่าเกรียงไกล
ว่าเกรียงไกล
วิทยาขอนแก่น
วิทยาขอนแก่น
พระธาตุพนมเหนียวนำ
น้อมใจกาย
ให้เรารวมใจรวมกัน
เป็นพื้นแผ่น
ให้สมที่เขา เราลือทั่วแดน วิทยาขอนแก่น แสนแกร่ง ฝากใจนี้
ฝากใจนี้
ที่มอดินแดง
ที่มอดินแดง
ฝากใจแสดง
ฝากใจแสดง
เราลูกวิทยา
วิทยาขอนแก่น
น้องใจเย็นๆนะคะ นิดหน่อยไม่เป็นไร สวยมากเลยค่ะน้อง เดินเดินเดิน
หอมกลิ่นเกสร
เกสร
เกสรดอกไม้
เกสรดอกไม้
หอมกลิ่นคลายคลายเจ้าสูเรียมเอ่ย หอมกลิ่นคุณคลัน
หอมนั้นยังบ่เลย เนื้อหอมสามเชย เอ้ยเรา ละนอ
เนื้อหอมสามเชย
เอ้ยเรา ละนอ